เล่านิทานผี
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อลี่ค่ะ ฉันเป็นลูกสาวคนที่สองของป๊ากับม้าของฉัน ป๊ากับม้ามีเชื้อสายจีนทั้งคู่ค่ะ แต่พวกเราก็ใช้ชีวิตแบบคนจีนสมัยใหม่ทั่วไป ที่ไม่ได้มีกฎระเบียบอะไรเยอะแยะมากมายเหมือนคนจีนในสมัยก่อน เอาละค่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เรื่องที่ฉันอยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง ในวันนี้เป็นเรื่องที่ฉันได้ประสบพบเจอมาเองกับตัวเองเมื่อ 2-3 ปีก่อน ตอนที่ป๊ากับม้าของฉัน ได้พาฉันกับพี่สาวไปที่บ้านของอากง อากงเป็นพ่อของป๊าฉันเองค่ะ ท่านอาศัยอยู่ที่ตึกแถว3ชั้นกับอี ซึ่งเป็นน้าผู้หญิงของฉัน หรือลูกสาวของอากง อีคอยดูแลอากงมาตั้งแต่อากงป่วยเมื่อ2ปีก่อน เนื่องจากอากงเริ่มอายุมากขึ้น สุขภาพก็เลยเริ่มที่จะไม่ดี เดินเหินเองก็ค่อนข้างจะลำบาก อีที่ยังเป็นโสดอยู่จึงได้ตัดสินใจย้ายมาดูแลอากงที่บ้าน และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ฉันได้มาบ้านของอากง เพราะปกติอากงจะไปหาป๊ากับม้าที่บ้านและมานอนค้างที่บ้านของพวกเรา แต่เนื่องจากหลายปีที่ผ่านมานี้อากงท่านป่วยและไปไหนค่อนข้างที่จะลำบาก พวกเราเลยตัดสินใจมาเยี่ยมอากงที่บ้าน และจะมานอนค้างที่บ้านอากงราวๆ3คืนแทน เมื่อฉันได้เดินเข้ามาภายในบ้านของอากง ก็พบว่าที่นี่ไม่ได้มีข้าวของอะไรมากนัก แถมเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านก็เป็นไม้ซะส่วนใหญ่ ที่สำคัญคือในนี้มีกลิ่นค่อนข้างเหม็นอับ
อาลินกับอาลี่ อากงไม่เจอแป๊บเดียว โตขึ้นเยอะเลยนะ ขอบคุณนะที่มาเยี่ยมคนแก่ๆอ่อนแออย่างอากง อย่าพูดแบบนั้นสิป๊า ป๊ายังไม่แก่สักหน่อย
พ่อของฉันพูดคุยทักทายกับอากงตามประสาพ่อลูกที่ไม่ได้เจอกันนาน ก่อนที่แม่ พี่สาวของฉัน และฉันจะเดินตามอาอีไปยังห้องพักที่อาอีเตรียมไว้ให้ฉันกับพี่สาว หลินกับลี่พักในห้องนี้นะ อาจจะไม่ได้มีอะไรมาก เพราะปกติห้องนี้เป็นห้องว่าง ไม่มีคนอยู่ที่นี่มานานแล้ว ยังไง คืนนี้ก็นอนค้างคืนที่นี่แล้วกัน อีอุตส่าห์ทำความสะอาดห้องไว้ให้ อีพูดก่อนที่แม่จะกล่าวขอบคุณอีที่ได้เตรียมห้องไว้ให้ฉันกับพี่สาว ก่อนที่ทั้งแม่และอีจะออกจากห้องไปคุยกันข้างนอก ตอนนี้ได้เหลือเพียงฉันกับพี่สาวที่อยู่ในห้อง ก่อนที่ฉันจะเริ่มสังเกตเห็นว่า พี่สาวของฉันเธอทำหน้าเครียด ฉันเลยเข้าไปถามพี่ว่าเป็นอะไรไป พี่สาวของฉันจึงได้เล่าเรื่องที่น่ากลัวเกี่ยวกับบ้านของอากงให้ฉันฟัง เมื่อตอนสมัยที่พี่สาวของฉันยังเป็นเด็ก ป๊ากับมาก็ได้เคยพามานอนค้างที่บ้านของอากง พี่สาวเล่าต่อว่า ในตอนนั้นตามประสาเด็ก พี่จึงได้เล่นซุกซนไปทั่วบ้าน จนกระทั่งพี่สาวของฉันมองจ้องขึ้นไปที่บันไดทางขึ้นชั้น2ของบ้าน พี่ก็เกิดสงสัยว่า ด้านบนเป็นยังไงกันนะ เพราะไม่เคยเห็นคนในบ้าน พาขึ้นไปเลย พี่สาวของฉันด้วยความสงสัย เธอได้เดินขึ้นบันไดไปยังชั้นสอง ซึ่งมันค่อนข้างจะมืด และดูวังเวงน่ากลัว และที่สำคัญคือบันไดทางขึ้นไปชั้น3ของตึกนี้ ถูกทาด้วยสีแดง และในตอนนั้นเองพี่สาวของฉันก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งเธอเดินผ่านบันไดนั้นไป ซึ่งเธอไม่ใช่สมาชิกภายในครอบครัวที่พี่สาวของฉันเคยเห็นมาก่อน ด้วยความตกใจนั้น พี่สาวรีบวิ่งร้องไห้ลงมาที่ชั้นล่างด้วยความกลัว อย่าได้หลงขึ้นไปชั้นสองเชียวนะ พี่สาวพูดย้ำกับฉันอีกครั้ง ทำเอาฉันเองเริ่มรู้สึกกลัวเหมือนกัน เพราะปกติเป็นคนขี้กลัวอยู่แล้วด้วย แถมห้องที่ฉันกับพี่ได้พักอยู่ ใกล้กับบันไดทางขึ้นลงของบ้านมาก และทุกอย่างในบ้านวันนั้นมันก็ดำเนินไปอย่างปกติดีทุกอย่าง จนพวกเราเข้านอนกัน ยกเว้นฉันที่นอนไม่ค่อยหลับ เพราะมันผิดที่ด้วย แล้วในตอนนั้นเองฉันก็ได้ยินเสียงนาฬิกาโบราณในบ้านของอากง มันดังขึ้นตอนเที่ยงคืนพอดี เมื่อเสียงนาฬิกานั้นหยุดลงก็มีเสียงประหลาดตามมาทันทีทำเอาฉันได้แต่ขดตัวอยู่ภายใต้ห้อง และคิดถึงเรื่องที่พี่สาวเล่าก่อนหน้านี้ก็ทำให้ฉันรู้สึกกลัวขึ้นมาในทันที จนในเช้าวันต่อมา ฉันก็ได้นำเรื่องนี้มาเล่าให้กับอีฟัง และอีก็ได้บอกว่านาฬิกาโบราณของบ้านมันมักจะดังทุกเที่ยงคืนเป็นปกติอยู่แล้ว ส่วนเสียงแปลกๆที่ฉันได้ยินอาจจะเป็นเสียงของแมวในบ้านที่อีได้เลี้ยงไว้ มันชอบแอบไปไหนมาไหน และทำเสียงดังเป็นประจำ และอีก็บอกฉันว่าอย่าคิดมากไป เมื่อฉันได้ยินอีบอกดังนั้น ก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาเหมือนกัน เพราะมันคงจะไม่มีอะไรนั่นละแต่ในคืนนั้นตอนเที่ยงคืนเสียงนาฬิกาก็ดังเช่นเดิม และตามมาด้วยเสียงแปลกๆ และเสียงคนเดิน ฉันจึงตัดสินใจเปิดประตูออกไปดูด้วยความอยากรู้ว่ามันคือเสียงของแมวจริงไหม แต่สิ่งที่ฉันพบกลับทำเอาฉันแปลกใจยิ่งกว่าเดิม เพราะฉันพบกับอากงของฉันในสภาพเหม่อลอยกำลังเดินขึ้นไปบันได อากงแกดูเหม่อลอยและไร้ความรู้สึกมาก ด้วยความสงสัยและเป็นห่วงที่อากงไม่ค่อยจะแข็งแรง ฉันจึงได้เดินตามอากงที่กำลังเดินขึ้นไปบนชั้นสองอย่างติดๆแต่ทั้งๆที่ฉันเดินตามอากงมาติดๆ แต่แล้วจู่ๆแกก็หายไป ทำเอาฉันต้องอยู่โดดเดี่ยวบนชั้นสองของบ้าน และมันก็ทั้งมืดและน่ากลัวมาก ก่อนที่ฉันจะได้ยินเสียงแปลกๆมาจากอีกทาง พอฉันมองไป ก็เจอกับบันไดสีแดงที่พี่เคยพูดถึงก่อนหน้านี้ แต่ที่น่าขนลุกและน่ากลัวยิ่งกว่านั้น คือเมื่อฉันมองขึ้นไปบนบันไดสีแดง ฉันก็พบว่าอากงของฉันกำลังถูกผีสาวตนหนึ่งรัดตัวเอาไว้อย่างแน่นหนา สภาพของผู้หญิงคนนั้นมีผิวสีซีดเซียวและดูน่ากลัวมาก ทำเอาฉันตกใจและรีบวิ่งลงมาอย่างไวพลางกรีดร้องเสียงดัง ทำให้คนในบ้านออกมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันจึงได้ตั้งสติและเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พบเห็นให้กับคนในบ้านฟัง เมื่ออีได้ยินดังนั้นแกก็รีบวิ่งขึ้นไปบนบันไดเพื่อไปช่วยอากง อีกแล้วเหรอเนี่ย นี่มันก็ผ่านมานานแล้วนะ นึกว่ามันจะจบไปนานแล้ว อะไรล่ะคะแม่ แม่จึงได้เล่าความลับของอากงให้ฉันฟัง ซึ่งตอนแรกพ่อก็ห้ามแม่เอาไว้ แต่แม่ก็บอกว่าฉันโตพอที่จะรับรู้เรื่องนี้แล้ว โดยแม่เล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนก่อนที่ฉันจะเกิด อากงแกได้ไปแอบหลงรักสาวใช้คนใหม่ที่เข้ามาทำงานในบ้าน เธอเป็นคนต่างด้าวและเธอเป็นคนสวย อากงเลยชอบเธอและพยายามหว่านล้อมให้เธอมาเป็นภรรยาจนเธอใจอ่อน แต่แล้วพออยู่ไปอยู่มาสักพักด้วยความหึงหวงที่เกินพอดีของอากงทำให้สาวใช้คนนั้นรู้สึกอึดอัดมาก เพราะเวลาที่เธอไปพูดคุยกับผู้ชายคนไหน ก็จะโดนอากงทำร้ายทุกครั้งไป จนสาวใช้คนนั้นทนนิสัยของอากงไม่ไหว เลยได้พยายามที่จะหนีออกจากบ้านในกลางดึกคืนหนึ่ง แต่แล้วเธอก็ถูกอากงจับได้ในขณะที่เธอกำลังจะลงจากบันไดชั้นสองของบ้าน อากงแกรู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก ทั้งสองคนจึงได้ทะเลาะและมีปากเสียงกันอย่างแรง จนสาวใช้คนนั้นพลาดตกลงมาจากบันไดชั้นสองของบ้านไปนอนคอหักตายคาที่ ซึ่งอากงได้บอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุ เธอลื่นตกบันไดลงไปเองทำให้อากงรอดไม่ถูกตำรวจจับไปดำเนินคดี ส่วนตำรวจนั้นก็ไม่ได้สนใจเรื่องของสาวใช้คนนั้นมากนักเพราะคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุ แล้วอีกอย่างเธอก็ไม่ใช่คนไทย ญาติพี่น้องของเธอที่อยู่นี่ก็ไม่มีใครเลย บวกกับอากงของฉันก็ค่อนข้างจะมีเส้นสายพอสมควร เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงปล่อยผ่านเรื่องนี้ไป และไม่สนใจมัน ส่วนเรื่องบันไดสีแดงนั้นที่เป็นสีแดงเพราะคราบเลือดที่ล้างไม่ออก จนอากงต้องสั่งคนมาทาสีให้เป็นสีแดงเพื่อกลบรอยเลือดที่เช็ดไม่ออกเอาไว้ แต่สำหรับฉัน ฉันคิดว่านี่คงเป็นกรรมของอากงที่อาจจะได้เคยกระทำไว้กับหญิงสาวคนนั้น แม้กฎแห่งกรรมทางโลกจะไม่สามารถเอาผิดอากงของฉันได้ แต่อากงก็คงจะหนีกฎแห่งการลงโทษไม่พ้น เพราะทุกวันนี้อากงของฉันต้องอยู่อย่างทุกข์ทรมานและโดนวิญญาณหญิงสาวคนนั้นตามมาทรมานทุกวัน ซึ่งฉันก็คิดว่าแกกำลังได้รับบทเรียนจากบาปกรรมที่แกได้เคยกระทำเอาไว้ในอดีต และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับอากงของฉันที่ฉันได้ไปประสบพบเจอมา และภาพของหญิงสาวบนบันไดสีแดงคนนั้นก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของฉันอยู่เสมอจนถึงปัจจุบันนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น